สวัสดีค่ะ โอ้ย สวัสดีค่ะ เพจใหม่เพจใหม่นะคะ
Ai tai poika tulee tuolta.
เพจใหม่ เอาเด็กหน่อยแล้วมาใส่
Tai poika tulee.
สวัสดีจ้าขโมยคนขับมาเบิงเลย โอ้ย เพจเก่าข่อยหาย เพจเก่าข่อยเนาะเพจเก่าค่อยมันใช้ไม่ได้
Voiko Santeri tulla meille?
ออนตัวเล่น้ำไม้เด็กน้อยมาเล่นน้ำกัน โอ้ย มีคนเข้ามาดูค่อยแน่ เพจเก่าคนตั้งหลาย เพจนี้บ่มีคนตายตายตายเสียดายมากเลย <laughs> หน่อย Santtu, kaveri tulee näinkö? Tule vaan sisään, vai lapsi? อ้าวหายไปไหนหมดเด็กหน่อยยอมผมกัน
Tuuks se Santeri meille? Mä ollaan jo kävellyt.
หวัดดีค่ะ Santtu kaveri เพื่อนมาหาลูก
Voidaanko tulla?
หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า เพจใหม่เด้อ เพจเก่าค่อยเข้าบ่ได้ เพจเก่าคนติดตามเกือบหมื่นเข้าบ่ได้เขาเลยเปิดเปิดเพจใหม่ แต่เพจเก่ามันก็ยังค้างอยู่นะสิบสี่วัน หรืออหยังนี่แหละข่อยเลยลำบากในการใส่ข่อยก็เลยบ่เข้าไปเลยหวัดดีจ้าสองหมื่นคนมือขอบคุณหลายๆ ขอบคุณอ่าท่านผู้ชมสองหมื่นคน อากาศข้างนอกกันสิบเก้าองศา แต่ก็หนาว เป็นเย็นไหม อุ่นแต่ในรถ
Ui.
เด็กน้อยยอมหัวกันอยู่ อ้าว เสียดายเพจเก่าเด้ สวัสดีค่ะ นั่น ตอนแรกสองหมื่นหายไปหนึ่งหมื่นคน ทิ้งค่อยไปหมดแล้วค่อยค่อยเสียดายเพจเก่าค่อยแห้งค่อยเฮ็ดหยังบ่ได้จำเป็นต้องทำเพจใหม่ ผู้หนานี้จากข่อยหมด โอ้ยเสียดายเพจเก่าหลายเพจเก่านี่ คนยังหลายกว่านี้เนาะของข่อยตอนนี้เพจใหม่ผมก็เปิดเปิดมานี่เพจใหม่นะย่าน้องนาริตาเด้อฝากกดติดตามด้วยเด้อเสียดายเพจ โอ้คนบ่มีเนาะเพจนี่แหม่มันบ่คือเพจเก่าข่อยเด้เพจเก่ายังปึมปั๊มปึมปั๊มอยู่เด้เออ เด็กน้อยอันว่าสิหันกล้องไปหาเขาเด็กน้อยย้อมสีผมทำสีแดงกันว่าซั่น ข่อยจักสิว่าจังไดนะห้ามเขาบ่ได้ เขาย้อมสีผมกันอยู่ คอมเมนต์ให้หน่อย เนี่ยเพจเพจใหม่นะคะเพิ่งเปิดวันนี้สวัสดีค่ะ คือน่าฮักแต่ผู้ใดอยู่น้ำข่อยหมื่นหนึ่งหมื่นคนแหมน่ารักมากเลย ขอดูโปรไฟล์หน่อยนะ เพจใหม่เพจเก่านะคนจะหมื่นแล้ว แต่เพจเนี้ยอยู่ประมาณสิบกว่าคนเนี่ยแหละ <laughs> ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดฝากกดถูกใจด้วยเด้อ ข่อยเสียดายหลาย แต่ข่อยก็บ่เว้าหลายดอกคันเว้าเปิดไมค์กับไมค์บ่มีคนหลายส่ำเพจเก่าดอก เพจเก่าก็เหยียบหมื่นเนาะเปิด เวลาคุยม่วนเด้ คนเบิ่งหลายๆตายตายมีผมผู้พงตั้งหมื่นคน ขอบคุณมากเลยค่ะข่อยก็สิอยากอายเว้าได้เว้าอยู่งามงาบผู้เดียวแล้วบ่คือเพจเก่าหลาย แต่ว่าข่อยบ่ไป บ่ไปอีหยังทั้งสิ้นกับเพจเก่าแล้วไม่ยุ่ง เพราะว่ามีเพจอันนี้ตัวเดียวพอ ข่อยเมื่อย ฝากกดแชร์ด้วยเด้อ อันนี้เพจใหม่นะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ สั้นตุ๋มเอกแม่แนกาเวริเลกิมัน โอ้ยตายอีโตนเนาะผู้ผู้เหลือเหลืออยู่ผู้หนึ่งบ่กล้าออกไปได้เนี่ยแม่นบ่ <laughs> คันเซียนเงียบเหงาปานนี้ข่อยขออันอำลาก่อนเด้อขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะโปรไฟล์อะไร ดูไม่ได้มันแตะดูไม่ได้เนาะ มันบ่คืออัน มันแตะเบิ่งบ่ได้แหมป้าดขอบคุณหลายๆด้วยจ้า โอ้ยเสียดายเพจเก่า ฝากกดแชร์ด้วยจ้าเพิ่งทำวันนี้นะเพจนี้เปิดใหม่ อันนี้คนคนผู้รู้เขาเปิดให้เลย คนที่เขาหูเรื่องเปิดเขาเปิดให้เขาเลย เพราะว่าอย่างอันเก่าเขามันมีปัญหา ข่อยละอารมณ์บ่ดีเลยแบบ เว้าบ่ม่วนเด้มีคนเบิ่งบ่หลายจังซี้คนหลายๆโอ้ยเว้า น้ำเว้าปานสิวขึ้นหน้าพู้นแหล้ว อีโตนเนาะเจ้าบ่กล้าออกจากข่อยเด้นี่แม่นบ่ <laughs> กดแชร์ให้แหน่กดแชร์ให้หน่อยค่ะ โอ้ยข่อยอยากกดโปรไฟล์เด้อมันกดแล้วมันก็สิดับแหม เจ้าชื่อหยังน้อ จ้าบ่มีหยังหลาย แค่ออกมาบอกว่าอันนี้ เพจใหม่เด้อฝากกดแชร์ให้หน่อยค่ะ เพิ่งเปิดไม่กี่ชั่วโมงเองค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย